ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour chers auditeurs. Bonjour Ouraï, comment vas-tu aujourd'hui?
Très bien, merci.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการ Bonjour ของเราคือของผู้จัดแล้วก็ของท่านผู้ฟังด้วยนะคะ เราได้พบสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษาแล้วก็วัฒนธรรม โดยเฉพาะที่จะพบในชีวิตประจำวัน ในการที่เราพบเกี่ยวกับเรื่องของบทสนทนาหรือว่าที่เราเรียกกันว่า dialogue ในสถานการณ์ต่างๆนั้น ผู้จัดก็ต้องการให้เห็นแตกต่างกันออกไป ซึ่งจะเห็นว่าตัวละครนั้นมีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผู้หญิงผู้ชายนะคะ คนที่ทำงานแล้ว ชาวไร่ชาวนา คนงานที่เรียกพวกกรรมกร แม้กระทั่งคนเมาเหล้าหรือว่าคนเจ้าอารมณ์ เพื่อให้เกิดความเคยชินในชีวิตประจำวันเราจะพบบุคคลต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่าซุ้มเสียงเขาจะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเมื่อครั้งที่แล้ว เราได้พบ dialogue การถามทางไป à la poste คือที่ทำการไปรษณีย์ การถามทางนั้นเราพบกันอยู่บ่อยๆ รวมทั้งการบอกว่าตรงไปคือ tout droit แล้วถ้าหากว่าต้องการที่จะต้องมีการผ่านไฟเขียวไฟแดง ภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า le feu ซึ่งตามปกติคำนี้แปลว่าไฟ แต่ท่านเกี่ยวกับเรื่องการขับรถแปลว่าสี่แยกไฟแดงนะคะ แล้วก็ยังพบ tourner à gauche คือเลี้ยวซ้าย tourner à droite เลี้ยวขวา เรามาฟังบทสนทนาทบทวนจากครั้งที่แล้วด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Pour aller à la poste, s'il vous plaît.
Vous devez tourner à gauche après le feu.
Et après?
Après, c'est tout droit, c'est devant la mairie.
Merci.
นี่ก็เป็น dialogue ที่เราพบกันมาเมื่อจากครั้งที่แล้ว บรรยากาศดีเลยนะคะได้ยินเสียงไก่คือเป็นที่ à la campagne เนี่ยทีนี้ถ้าหากว่าเราจะไปที่สถานีรถไฟกันบ้าง เรียกว่า à la gare เราเคยพบกันมาแล้วว่าคำว่าสถานีรถไฟอย่าไปสับกับของภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า la gare ก็ถามง่ายๆ เช่นเดียวกันกับที่จะถามกันไป à la poste นะคะ
Pour aller à la gare. Pour aller à la gare.
นี่ถ้าหากว่าผู้ชี้ทางจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นถนนอยู่ข้างหน้านี้เอง
C'est la rue en face. C'est la rue en face.
ที่เราได้ยินว่า en face หมายถึงข้างหน้าเราฝั่งตรงข้าม ตรงกับภาษาอังกฤษว่า in front of นะคะ นี้ถ้าหากบอกว่าจากนั้นก็ต้องเลี้ยวซ้าย เราก็จะใช้ดังนี้ค่ะ
Après, il faut tourner à gauche. Après, il faut tourner à gauche.
ส่วนสำนวนที่บอกว่าตรงไปนี่ท่านผู้ฟังคงใช้ได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะคะ
C'est tout droit. C'est tout droit.
นั่นก็เป็นลักษณะของการบอกทิศทางการถามทิศทาง เพื่อฝึกการใช้ภาษาฝรั่งเศส โดยเฉพาะทักษะการฟังและการพูด เรามาพูดตามคุณอาริยัตด้วยกันค่ะ
Répétez après moi. Pour aller à la gare. Pour aller à la gare. C'est la rue en face. C'est la rue en face. Après, il faut tourner à gauche. Après, il faut tourner à gauche. C'est tout droit. C'est tout droit.
เรามาฟัง dialogue การถามทางไป à la gare คือสถานีรถไฟ เมื่อบอกหนทางเสร็จแล้ว ผู้บอกทางก็เพิ่งนึกขึ้นได้เลยค่ะว่าเกี่ยวกับสถานีรถไฟก็ตะโกนบอกผู้ถามทาง ฟังด้วยกันนะคะ เขาจะบอกอะไร
Pardon, monsieur.
Oui, qu'est-ce que vous voulez?
Pour aller à la gare.
Oui, c'est la rue en face, on peut pas se tromper.
La rue en face.
Oui, c'est ça, la rue en face. Après, il faut tourner à gauche, et c'est tout droit, c'est tout droit.
Merci, monsieur.
Dame, dame, il n'y a pas de train aujourd'hui.
จับใจความตอนช่วงท้ายได้ไหมคะ อุตส่าห์บอกทิศทางในการไปสถานีรถไฟซะดิบดีเลย แต่นึกขึ้นได้ว่า Il n'y a pas de train aujourd'hui วันนี้ไม่มีรถไฟ อาจจะเป็นการ faire la grève ที่เรารู้จักกันมาแล้วคือการหยุดงานประท้วง ที่เราใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่า strike ชาวฝรั่งเศสนี่ faire la grève กันมากเหลือเกินแล้วค่ะ แม้กระทั่งสนามบินก็ยังเคย ในช่วงตอนนี้จะได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทำงานอยู่ที่ถนนนะคะ เหมือนกับมีเครื่องมือที่ขุดเจาะถนนแล้วก็เป็นคนงาน เพราะนั้นลักษณะของอักซองคือสำเนียงในการพูด นอกจากแต่ลักษณะของคนต่างจังหวัดแล้วก็เป็นคนในระดับอีกระดับหนึ่ง ในช่วงตอนนี้เมื่อตอนที่ตอนท้ายที่นึกขึ้นได้ว่าไม่มีรถไฟนะคะ เขาก็ร้องบอกว่า
Madame, madame, il n'y a pas de train aujourd'hui. Madame, madame, il n'y a pas de train aujourd'hui.
ที่คุณอริยัตออกเสียงให้เราฟังหมายถึงประโยคนี้หมายความว่าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนงานผู้นั้นเรียกด้ามด้ามเฉยๆนะคะ นั่นเป็นลักษณะที่เรียกว่าภาษาในถิ่นต่างๆกัน ตอนนี้ท่านผู้ฟังก็สามารถเดินเรื่องต่อเองได้ เช่นผู้หญิงคนนั้นรีบจ้ำไปที่สถานีรถไฟ เพราะว่าเวลาค่อนข้างกระชั้น ได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานดังกลบเสียงผู้ชายที่บอกทางผู้นั้น ว่าจะต้องทำอะไร แต่งเรื่องราวเติมยังได้เลย นี่มาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Pardon, monsieur.
Oui, qu'est-ce que vous voulez?
Pour aller à la gare.
Oui, c'est la rue en face, on peut pas se tromper.
La rue en face?
Oui, c'est ça, la rue en face. Après, il faut tourner à gauche, et c'est tout droit, c'est tout droit.
Merci, monsieur.
Dame, dame, il n'y a pas de train aujourd'hui.
ท่านผู้ฟังคงสังเกตนะคะว่า dialogue ต่างๆ รวมทั้ง enquête คือบทสัมภาษณ์ ผู้คนจะมีวัยแตกต่างกันออกไปอย่างที่ได้เรียนได้ทราบในตอนต้นรายการ บรรยากาศก็อาจจะอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆ ในชนบทตามร้านค้าต่างๆ รวมทั้งผู้คนจากต่างภาคกัน ทั้งนี้เพื่อให้ได้รู้จัก La vie quotidienne ของชาวฝรั่งเศสอย่างแท้จริง เพราะว่าประเทศฝรั่งเศสก็เหมือนบ้านเรา ยังมีคนออกสำเนียงท้องถิ่นต่างๆกัน อย่างเช่น Bonjour ของเรานี่แหละค่ะ โดยเฉพาะรูปแบบของการใช้ภาษาเป็นภาษาเพื่อการสื่อสาร ก็มีการนำสำนวนต่างๆ ให้พบในหลายอย่างด้วยกัน เช่นการถามทางนับตั้งแต่ที่เราพบกันมาว่า Vous savez où est la mairie คุณทราบไหมคะว่าที่ทำการอำเภออยู่ที่ไหน หรืออาจจะถามว่า Pour aller à la mairie s'il vous plaît นอกจากนั้นเราก็อาจจะถามง่ายๆเช่นกันว่า La mairie s'il vous plaît จะใช้สำนวนไหนก็ได้ นี่ถ้าหากว่าเป็นใช้สำนวนสุภาพอาจจะใช้ตามที่เคยพบกันมาแล้วว่า Je voudrais aller à la mairie s'il vous plaît หรือ Pourriez-vous me dire où est la mairie บางทีก็นึกถึงความยาวไม่ออกเนี่ยนะคะว่าจะพูดยังไงสุภาพดี ง่ายที่สุด Où est la mairie s'il vous plaît แล้วก็ที่สั้นมากๆ ใช้ได้ตลอดกาลก็คือ La mairie s'il vous plaît คืออย่างน้อยที่สุดมีคำว่า s'il vous plaît จะทำให้การถามนั้นอ่อนโยนลงนะคะ ใน Leçon vingt et un หรือว่าบทที่ ยี่สิบเอ็ด มีศัพท์สำนวนใหม่เพิ่มขึ้นมาไม่มาก แต่มีเรื่องใหญ่ก็คือ verbe faire ที่ต้องให้ความสำคัญ แล้วก็เรื่องของ le futur simple คือเรื่องของอนาคตเนี่ยนะคะ ที่เราได้ทำความเข้าใจกันมาแล้ว เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องนี้เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกัน พบคุณอาริยัตก่อนเลยค่ะ
Nous allons faire ensemble un exercice. Je vous donne la phrase au présent et vous, vous la mettez au futur. Ce n'est pas difficile.
คุณอาริยัตใช้ภาษาง่ายๆกับท่านผู้ฟังนะคะ
Nous allons faire ensemble un exercice.
เธอบอกว่าเราจะทำแบบฝึกหัดด้วยกัน
Je vous donne la phrase au présent
ดิฉันจะให้ประโยคในตอน présent
et vous, vous la mettez au futur.
แล้วท่านผู้ฟังก็ทำให้เป็นประโยคในตอน futur
Ce n'est pas difficile.
มันไม่ยากเลย
Écoutez, vous tournez à droite, vous tournerez à droite. À vous maintenant. Vous tournez à droite. Vous tournerez à droite. Vous sortez ce soir? Vous sortirez ce soir? Tu prends du pain? Tu prendras du pain? Le taxi est libre. Le taxi sera libre. Nous arrivons à la gare? Nous arriverons à la gare? Vous faites de la tarte aux pommes. Vous ferez de la tarte aux pommes. Tu pars en vacances? Tu partiras en vacances?
ท่านผู้ฟังคะในท้ายเอกสารหน้า สี่สิบ เป็นการให้ได้ฟังได้พูดได้อ่าน ซึ่งก็คงต้องอ่านเองนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้เขียนด้วย ก่อนทำแบบฝึกหัดเขียน กรุณาหันกลับไปดูคำอธิบาย แล้วก็ตัวอย่างในหน้า สามสิบเก้า ท่านผู้ฟังไม่ควรจะเขียนไปพลิกไปดูนะคะ เขียนเองรวดเดียวเลยล่ะค่ะ แล้วก็ค่อยตรวจดูคำตอบ ซึ่งจะมีให้ในท้ายเอกสารเลยนะคะ เรายังคงพบเกี่ยวกับเรื่องราวของการเดินทางโดยเฉพาะในการเดินทางในทางรถไฟหรือว่าเครื่องบิน ก็ต้องมีการจองแหละค่ะ เราเรียกว่า la réservation คล้ายๆภาษาอังกฤษนะคะ เราจะได้พบคำศัพท์ใหม่ คำว่า une place ในที่นี้แปลว่าที่นั่ง une seule หรือว่า un seul แปลว่าที่เดียว combien de นั้น เราจะตามมาด้วยคำนาม ถ้าคำนามนั้นนับได้ก็จะเป็นรูปของผูพจน์ แปลว่าเท่าไหร่ เช่นถามบอกว่า tu as combien d'enfants เธอมีลูกกี่คนเวลาเขียน enfant ต้องเติม s ด้วย นอกจากนั้นเราจะได้พบวัฒนธรรมของฝรั่งเศสเกี่ยวกับรถไฟก็คือ แต่ละตู้รถเขาก็จะแบ่งเป็นด้านซ้ายมือ หรือจะขวามือมันขึ้นกับว่าท่านผู้ฟังขึ้นทางตรงไหนนะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะทำเป็นตู้เรียกว่าเป็นห้องเลยล่ะค่ะ นั่งได้ประมาณ หกถึงแปด คน แต่นั่งหันหน้าก็หากัน แล้วก็มีประตูปิด หรือไม่เช่นนั้นก็มีม่านปิด นอกห้องโดยสารเนี้ยจะเป็นทางเดินริมหน้าต่าง แต่ละ compartiment นั้นที่อย่างเรียนให้ทราบจะมีประตูหรือหน้าต่าง เวลาที่ในตรวจเขาจะมาตรวจเขาก็จะเคาะประตูห้องหรือว่าเปิดม่าน ซึ่งหมายถึงตอนกลางคืนน่ะนะคะ แต่ว่า ที จี วี นั้นคือรถด่วนที่เร็วที่สุดของประเทศฝรั่งเศส จะมีที่กว้างขวางมากเลยจะนั่งสองข้างหันหน้าก็หากัน มือไม่ฉะนั้นก็หันหลังให้กันก็มี ตรงกลางก็จะเป็นเรียกว่ากุลัวกว้างมากทีเดียวค่ะเป็นทางเดิน เราจะพบ dialogue พูดถึงการจองที่นั่งหนึ่งที่ในรถไฟค่ะ
Pour faire une réservation.
Oui, combien de places?
Une seule, en première classe.
C'est pour où et à quelle date?
Pour Marseille, le vingt-trois, à douze heures trente.
Compartiment fumeur ou non fumeur?
Non fumeur.
คงจำกันได้นะคะว่าสถานีรถไฟนั้นเรียกว่าลากา พยายามที่ต้องย้ำเพราะว่ามีหลายคำที่ใกล้เคียงภาษาอังกฤษเกรงว่าท่านผู้ฟังก็จะเผลอไป เมื่อไปที่ช่องขายตั๋ว ก็บอกเจตนารมณ์ว่าขอจองตั๋ว
Pour faire une réservation. Pour faire une réservation.
พนักงานก็ต้องถามว่ากี่ที่ การถามจำนวนว่าเท่าไหร่ ดังที่พบกันมาเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมคะว่า combien de บวกกับคำนาม ถ้าคำนามนั้นเป็นพหูพจน์ที่นับได้ เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยคือเติม s ดังนั้นถามว่ากี่ที่ก็ถามได้ดังนี้ค่ะ
Combien de places? Combien de places?
คำว่า une place ในตอนต้นก่อนที่จะฟัง dialogue นี้ ได้พบกันมานะคะว่าหมายถึงที่นั่งเหมือนกับภาษาอังกฤษว่า seat นอกจากนั้นยังแปลว่าลาน ลานกว้าง จัตุรัส พบคุณอาริยัตนะคะ จะยกตัวอย่าง place ต่างๆที่สำคัญของปารีสค่ะ
Oui, à Paris, il y a beaucoup de places, mais les plus connues, ce sont la place de la Concorde, la place de l'Étoile et la place d'Italie.
คุณอาริยัตบอกว่าในปารีสมี place หลายแห่งที่เป็นที่รู้จักกันมากก็คือ La Place de la Concorde ตอนนี้ขอแทรกเรื่องวัฒนธรรมอาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะคะ Place de la Concorde นี่อยู่ปลายสุดของถนนชองเซลิเซ่ ถนนชองเซลิเซ่นี้เป็นถนนที่สวยที่สุดของปารีสก็ว่าได้นะคะ นับจาก L'Arc de Triomphe de l'Étoile ที่เราเรียกกันว่าประตูชัย Place de la Concorde นี้เป็นที่ตั้งในปัจจุบันเนี่ยค่ะเสาโอเบลิสที่ฝรั่งเศสบอกว่าเป็นของขวัญที่ได้มาจากอียิปต์เขาใช้คำว่าของขวัญนะคะ แต่วิธีการนั้นได้มาอย่างไรนี่ถ้าอยากทราบไปค้นคว้าจากเน็ตเอาเอง แต่เดิมนั้นเป็นลานที่ประหารชีวิตผู้คนมากมาย โดยเฉพาะในช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระเจ้าหลุยที่ สิบหก กับพระนางมารีอองตวเนตก็ถูกประหารชีวิตที่นี่นะคะ เครื่องมือประหารชีวิตที่บั่นคอเนี่ยเรียกว่ากิโยติน เราก็คงรู้จักกันดี ปัจจุบันไม่มีการประหารชีวิตด้วยเครื่องมือชนิดนี้แล้วนะคะ เหลือแต่เครื่องมือนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์
ที่นี่
แล้วก็
สถานีวิทยุศึกษา
ประเทศฝรั่งเศส เลิกกฎหมายการประหารชีวิตคนในสมัยของประธานาธิบดีมิตรองซึ่งก็จะ
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา
มีผลต่อเนื่องมาถึงในปัจจุบันนี้ด้วยนอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่
ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
แต่คิดว่าคงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ อย่างน้อยสุดก็มีการขังคุกตลอดชีวิตแทน และเมื่อสักครู่นี้พูดถึงมองจาก Place de la Concorde นี้ขึ้นไปจะเป็น Place de l'Étoile อันเป็นที่ตั้งของ l'Arc de Triomphe คือประตูชัย แล้วในตรงนี้นะคะ ที่บอกว่า l'Arc de Triomphe เนี่ยเป็น monument สำคัญที่สร้างในสมัยพระเจ้านปรินทร์ที่หนึ่ง เป็นลานกว้างมากทีเดียว ประตูชัยนี้เราเรียกเต็มๆว่า l'Arc de Triomphe de l'Étoile คำว่า Étoile แปลว่าดาว จาก Place นี้นะคะ ถ้าเราขึ้นไปบน Arc de Triomphe เราสามารถขึ้นไปได้มีบันได หรือมิฉะนั้นก็ขึ้นเป็นลิฟต์ขึ้นไป ไปอยู่ข้างบนแล้วมองลงมา เราจะเห็นว่าจะมีถนนแยกมาจาก Place นี้ออกไปเป็นแฉกเหมือนดาวเลยค่ะ สิบสอง ถนนด้วยกัน แล้วก็ถนนนั้นตัดตรงไปเลย ถนนที่มีชื่อเสียงมากเมื่อสักครู่นี้พบมาแล้วคือถนนชื่อว่า Les Champs-Élysées เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งของพระราชวังเอลิเซ แล้วก็พระราชวังนี้ในปัจจุบันเป็นทำเนียบรัฐบาลค่ะ ประธานาธิบดีก็จะพักอยู่ที่นี่แล้วก็จะเป็นที่ทำการด้วย มีผู้คนไปเดินเล่นกันมากทีเดียว ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันชาติฝรั่งเศส จะมีการเดินสวนสนามจาก Place de l'Étoile นี้นะคะ ไปยัง Place de la Concorde เพื่อเป็นเกียรติแก่นายพลชาร์ลเดอโกลลานนี้จึงได้ชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า Place Charles de Gaulle มีอธิบายถึงสถานที่ต่างๆ อย่างย่อๆ พร้อมกับรูปภาพที่ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่าต้นฉบับเป็นสีนะคะ พอจะเห็นเป็นขาวดำก็เลยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็มองออกนะคะ ในเอกสารประกอบการรับฟังในหน้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด คือตอนท้ายเนี่ยนะคะ สามารถเปิดดูในเว็บไซต์ด้วยจะเห็นหน้าของประธานาธิบดีของสถานที่ต่างๆ อย่างชัดเจน นอกจาก Place จะหมายถึงลานจัตุรัสดังกล่าวมาแล้ว Place ก็ยังหมายถึงที่นั่งในรถไฟในโรงหนังในโรงละครในร้านอาหารด้วยนะคะ
Il n'y a pas de place libre ici. Il n'y a pas de place libre ici.
ไม่มีที่นั่งว่างที่นี่อีกเลย คือในการที่เราจะไปโรงหนังไปร้านอาหารก็ตาม ก็จะมีการถามว่ากี่ที่ หรือบางทีไปไปจองสถานที่ต่างๆนะคะ ถ้าเขาบอกว่าไม่มีที่ว่างเลยที่นี่ เขาก็จะใช้ประโยชน์ที่เราได้พบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใน dialogue เมื่อพนักงานถามว่ากี่ที่นั่งลูกค้าบอกว่า une seule คือที่เดียว แล้วก็บอกว่า en première classe ชั้นที่หนึ่ง รถไฟประเทศฝรั่งเศสมีสองชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง มีการถามว่าตั๋วนี้ต้องการจะไปที่ไหน แล้วก็ไปวันไหน
C'est pour où et à quelle date? C'est pour où et à quelle date?
คำตอบที่ว่า c'est pour où จะไปที่ไหน ก็จะไปที่เมืองมาร์ไซย์ แล้วก็วันที่ที่ถามว่า à quelle date ก็เป็น le vingt-trois แสดงว่าบอกวันที่ แล้วก็บอกเวลาด้วยนะคะว่า à douze heures trente ตอนเที่ยงครึ่งก็เป็นการบอกเวลาบอกสถานที่และบอกวันที่ค่ะ
Pour Marseille, le vingt-trois à douze heures trente.
Pour Marseille, le vingt-trois à douze heures trente.
ท่านผู้ฟังคงรู้จักเมืองมาร์ไซมาบ้างนะคะ เป็นเมืองท่าสำคัญของประเทศฝรั่งเศสอยู่ทางตอนใต้ ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพลงชาติฝรั่งเศสชื่อลามาร์เซเยส ตามปกติคำว่ามาร์เซเยสนี่หมายถึงผู้หญิงที่เป็นชาวเมืองมาร์ไซ แต่เนื่องจากว่าลามาร์เซเยสนี้เป็นเพลงชาติ ก็เนื่องมาจากว่าตอนที่มีการเกิดการปฏิวัติประเทศฝรั่งเศสนี่นะคะ เพลงนี้ได้รับการร้องทางภาคเหนือปลุกใจหลังจากนั้นก็เงียบหายกันไปเพราะว่าผู้คนก็แตกกันไปอยู่ตามเมืองต่างๆ ในที่สุดพอมาถึงที่เมืองมาร์ไซก็มีคนรักชาติ นำเอาเพลงนี้ขึ้นมา เขาก็จึงให้เกียรติกับเมืองนี้ว่าเป็นลามาเซเยส เพลงนี้ดนตรีนั้นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำเอาเป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ จากปารีสถ้าเราจะขึ้นรถไฟไปเมืองมาร์ไซด้วย ที จี วี ในขณะนี้ก็สามารถจะไปได้แล้วล่ะค่ะ ในรถไฟก็เหมือนสถานที่สาธารณะทั่วไป จะมีสถานที่ที่ให้คนสูบบุหรี่ เรียกว่า fumeur หรือว่าปลอดบุหรี่ คือห้ามสูบบุหรี่ว่า non fumeur ปัจจุบันนี้เขาห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ดังนั้นเวลาที่เวลาไปจองตั๋วเขาจะถามบอกว่า ห้องหรือว่าสถานที่ที่นั่งสูบบุหรี่หรือไม่สูบบุหรี่จะใช้ถามดังนี้ค่ะ
Fumeur ou non-fumeur? Fumeur ou non-fumeur?
ซึ่งเราได้ยินคำตอบมาแล้วนะคะว่า non fumeur คือปลอดบุหรี่ เรามาฟังบทสนทนานี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
Pour faire une réservation.
Oui, combien de places?
Une seule, en première classe.
C'est pour où et à quelle date?
Pour Marseille, le vingt-trois, à douze heures trente.
Compartiment fumeur ou non fumeur?
Non fumeur.
เมื่อตกลงซื้อตั๋วแล้วก็ต้องมีการถามว่าค่าตั๋วนั้นจะใช้อย่างไรบ้างนะคะคำว่าตั๋วนั้น ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟเขาจะใช้คำว่า un billet ถ้าเป็นคำเต็มก็คือ un billet de train หรือว่า un billet d'avion ตั๋วเครื่องบิน นอกจากนั้นคำว่า billet ยังหมายถึงธนบัตรด้วยนะคะ ปัจจุบันเรามักไม่ค่อยจะพกเงินสดกัน แต่จะใช้ credit card ภาษาฝรั่งเศสใช้ carte de crédit เห็นว่าคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคำมันสับกันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็คือบัตรธนาคารต่างๆ เราเรียกว่าเป็น carte bancaire คำว่า carte bancaire นี่หมายถึงบัตรธนาคาร จะเป็นวีซ่า จะเป็น American Express นะคะ ซึ่งรวมเรียกว่า carte de crédit นอกจากมีการ payer par chèque คำว่า chèque ก็คือที่เราเรียกทับศัพท์ว่าเช็คนะคะ ภาษาฝรั่งเศสออกเสียงเป็นเช็ค เพราะมีอักษรอยู่ด้วย หรือไม่เช่นนั้นก็เป็น payer en espèces จ่ายด้วยเงินสด เราจะมาฟัง dialogue ที่กล่าวถึงสิ่งต่างๆ เหล่านี้ด้วยกันนะคะ
Voilà votre billet. Vous le payez comment?
Pardon?
Par carte bancaire, par chèque, en espèces?
En espèces.
การถามว่าจะจ่ายค่าตั๋วโดยวิธีใด ใช้ verbe payer แปลว่าจ่าย เป็นค่าของนั้นๆนะคะ
Vous le payez comment?
Vous le payez comment?
สำนวนการบอกว่าเราขอโทษเราได้ยินไม่ชัดเนี่ยพบบ่อยมากเลยนะคะเป็นภาษาเพื่อการสื่อสารค่ะ
Pardon? Pardon?
สำนวนการขอโทษว่าได้ยินไม่ถนัดหรือในภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะเราใช้เช่นนี้แหละค่ะ Pardon การจ่ายเงินนั้นอาจจะใช้เป็นบัตรธนาคารต่างๆที่ได้เรียนให้ทราบสักครู่นี้เรียกว่า carte bancaire หรือว่าเป็นเช็คหรือเงินสดก็ได้เจ้าหน้าที่จึงถามว่า
Par carte bancaire, par chèque, en espèces? Par carte bancaire, par chèque, en espèces?
ท่านผู้ฟังคะขอให้ข้อสังเกตในตอนนี้สักนิดหนึ่งคำว่าสตางค์เงินเนี่ยนะคะตามปกติเราพบกันมาว่า de l'argent de l'argent แต่ในการจ่ายเป็นค่าต่างๆจะจ่ายเป็นเช็คเป็นบัตรเครดิตต่างๆถ้าเราใช้คำว่าเงินสดคือสตางค์เนี่ยนะคะเขาจะไม่ใช้คำว่า de l'argent แต่จะใช้ว่า payer en espèces คือเงินสดนะคะดังนั้นในตอนนี้ถ้าพบเมื่อไหร่คำว่า en espèces หมายถึงเงินสดที่เราต้องจ่ายเป็นค่าใดๆก็ตามเรามาฟัง dialogue สั้นๆนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Voilà votre billet. Vous le payez comment?
Pardon?
Par carte bancaire, par chèque, en espèces?
En espèces.
สำหรับในวันนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมพอสมควร ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า สี่สิบเอ็ด ทางด้านขวามือของ dialogue ที่เราพบกันมานี้ เป็นตัวอย่างภาพเงินสกุลเอโรที่ที่เราเรียกกันยูโรนะคะแต่ภาษาฝรั่งเศสเรียกเอโรเราเรียกว่าเป็น la monnaie européenne นะเงินที่ใช้กันอยู่ในประชาคมยุโรปขอเรียนให้ทราบตรงนี้สักนิดหนึ่งแต่เดิมนั้นเป็นการที่เริ่มของการร่วมเป็นสหภาพยุโรป สิบสอง ประเทศดังนั้นธงในปัจจุบันนี้จึงปรากฏเป็นรูปดาว สิบสอง ดวงตรงกลางนะคะแล้วก็รวมทั้งสตางค์ด้วยจะเป็นธนบัตรหรือเป็นเหรียญก็ตามก็จะมีเป็นรูปดาว สิบสอง ดวงหมายถึงประเทศที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกเริ่มเลยแหละค่ะต่อมาก็เพิ่มเป็น สิบห้า ประเทศสำคัญแต่ธงก็ยังคงเป็น สิบสอง ดาวเพราะฉะนั้นเคยมีคนถามว่าเอ๊ะปัจจุบันนี้มีสมาชิกร่วมตั้งสำคัญเนี่ยสิบห้าปัจจุบันในณปีนี้นะยี่สิบห้า ประเทศทำไมยังมีดาวแค่ สิบสอง ดวงเขาถือว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ก็ขอให้ respected ตรงนั้นไม่งั้นก็ต้องเพิ่มดาวไปเรื่อยๆเลยนะคะตามปกติแล้วในการที่เขาจะรวมกันเป็นสหภาพยุโรปนั้นก็มีการตกลงกันเพื่อด้านการค้าเป็นสำคัญนะคะแล้วก็มีสภาที่ทำการอยู่ที่เมืองสตราสบูร์กของประเทศฝรั่งเศสอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับประเทศเยอรมนีเงินยูโรที่ว่านี้นะคะเป็นทั้ง monnaie คือเป็นเศษสตางค์แล้วก็มี les billets เป็นธนบัตรราคาต่างๆกันด้านหนึ่งจะเป็นภาพเหมือนกันหมดทุกประเทศไม่ว่าจะเป็น billet หรือเป็น monnaie อีกด้านหนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศแต่ว่าใช้ได้ในประเทศที่ยอมรับเงินยูโรเป็นเงินของประเทศนั้นแล้วคือใน สิบห้า ประเทศเนี่ยค่ะอังกฤษแล้วก็ฟินแลนด์ยังคงใช้เงินของตนเองอยู่นะคะยังไม่ได้ใช้เงินยูโรเราไม่สามารถจะนำเงินยูโรไปใช้กับประเทศอังกฤษได้เขาให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านผู้ฟังจะไปประเทศอังกฤษแล้วจะไปประเทศในยุโรปด้วยก็ต้องแลกเงินปอนด์ไปด้วย คำว่าเงินปอนด์นั้นในภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า livre สะกดเหมือน livre ที่แปลว่าหนังสือนะคะ รายละเอียดของเรื่องนี้กรุณาเปิดเว็บไซต์ต่างๆดูจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าแต่ละประเทศนั้นจะมีลักษณะของเหรียญเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะของประเทศฝรั่งเศสน่าศึกษาทีเดียวละค่ะเขาให้ความหมายว่าความหมายของประเทศฝรั่งเศสของเขานั้นมาจากอะไรบ้างถ้าเล่าตอนนี้ยาวมากเลยค่ะ เรากลับมาเรื่องราวของ dialogue กันต่อเลยนะคะยังคงเป็นเรื่องของ à la gare คือที่สถานีรถไฟ รถไฟสายใหญ่ๆสายสำคัญสำคัญนั้นในประเทศฝรั่งเศสเขาใช้ว่า
Les grandes lignes. Les grandes lignes.
Les grandes lignes หมายถึงรถไฟสายสำคัญสำคัญเนี่ยนะคะถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆหรือว่าที่ปารีสเขาจะแบ่งเลยค่ะว่าถ้าเป็น les grandes lignes เราจะไปที่สถานที่ต่อแห่งหนึ่งถ้าเป็นชนบทชานเมืองอะไรอย่างนั้นหรือว่าเป็นเมืองเล็กๆที่เป็นสถานีรถไฟ อยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะคะแต่จะแบ่งการติดต่อเป็นช่องๆไปช่องต่างๆนั้นเราเรียกว่า
Les guichets. Les guichets.
คำว่า guichet นี่แหละค่ะไม่ว่าท่านผู้ฟังจะไปติดต่อที่โรงละครสถานีรถไฟจะไปซื้อตั๋วหนังไปตามธนาคาร เป็นช่องๆที่เขาให้เราไปติดต่อเราจะเรียกว่า guichet เนี่ยนะคะ นี่ตามสถานีรถไฟสนามบินก็จะปรากฏป้ายบอกตารางเวลาอาจจะเป็นแผ่นป้ายติดตั้งไว้อาจจะติดอยู่กับพื้นหรือว่าให้เราแหงนหน้าดูก็ได้นะคะนอกจากนั้นถ้าเป็นตามสนามบินเราก็จะเห็นเป็นจอแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการเข้าออกของเครื่องบินอะไรอย่างนั้นนั้นเราเรียกว่า les panneaux horaires คำว่า horaire เฉยๆแปลว่าตารางเวลา เราจะมาฟัง dialogue ต่อไปนี้ด้วยกันก่อนค่ะมีคนถามหา les guichets
Excusez-moi, monsieur, les guichets des grandes lignes.
Vous voyez les panneaux horaires au fond du hall?
Euh, oui, je les vois.
Eh bien, c'est juste en dessous.
Ah, merci.
ท่านผู้ฟังก็หาเวลาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการถามทางแล้วก็ศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับสถานที่ที่เราพบกันมานะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็เห็นจะหมดลงแล้วแล้วค่ะไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
Au revoir.
Au revoir, à la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต